เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอนโดที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางลาดพร้าว ถึงแม้จะนั่งรถไฟฟ้าผ่านทุกวัน น้อยคนที่จะรู้ว่ามีคอนโด feel รีสอร์ทซ่อนอยู่ที่นี่ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดู และหลายคนนะที่อยากอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ห้าง ใกล้ของกิน แต่คอนโดที่หาเจอห้องเล็กนิดเดียว หยุดดูที่นี่ก่อนเลย รับรองว่ามีอึ้งกับทำเลกับราคา มันไม่น่าไปกันได้ นี่มันโซนลาดพร้าวนะ ไม่น่าให้ได้ขนาดนี้ มาเริ่มที่ล็อบบี้กันก่อนเลย นี่เป็นไง ตู้เต่าบิน ไม่ใช่ อันนี้หยอกเดี๋ยวจะพาไปดูบนห้องก่อนเลย เปิดมานี่ถึงกับอึ้ง ดูดิ ห้องกว้างมาก ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร ตกแต่งให้ครบพร้อมใช้งาน กับราคาที่ไม่ถึง สอง ล้าน โซนนี้เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว แต่เนี่ยเรื่องจริง แถมไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกด้วย
สุดอะทุกคน
แต่ยังไม่หมด ดูส่วนกลางเขาซะก่อน นี่เลยเป็นไง นี่มันรีสอร์ทชัดๆ แล้วมาซ่อนตัวอยู่แบบนี้เนี่ยนะก็โซนเนี้ยมีตึกล้อมรอบ เวลาจะเข้ามาใช้งานก็ต้องใช้คีย์การ์ด คนนอกที่ไม่ได้อยู่ที่เนี่ยไม่มีสิทธิ์เห็นแต่ดูบรรยากาศเขานะร่มรื่นสุดๆสระว่ายน้ำตรงเนี้ยเราอย่างชอบ วันหยุดจะมานั่งอ่านหนังสือพักผ่อนก็ได้ สายออกกำลังกายฟิตเนสเขาก็มีให้อุปกรณ์ครบ ใครที่เล็งคอนโดไว้อยากอยู่ใกล้รถไฟฟ้า แต่ก็กลัวห้องเล็กหาของกินยาก แวะมาดูที่นี่ก่อนเลยเดอะนิดไอดีลาดพร้าวร้อยสามสิบใกล้ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแบบเดินได้ ใครสนใจอยากดูห้องจริงรีบทักมาเลย